วันนี้เข้าเรื่องเลยละกันนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมุน 8 ทีการันตีกินเกลือนะฮะ รอบนี้มีของรางวัลใหญ่เป็น skin ปืน 2 กระบอกครับ skin แรกเนี่ยก็คือกอซ่าฉลองครบรอบ 5 ปี freefire นะฮะ ชื่อว่า Sterling Fusionetic เราเชื่อมถึงกันอะไรเชื่อมอะไร ตกไม่เอกบ้อนี่บวกลั่น1เจาะเกราะ2ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ค่าสถานะถือว่าพอประมาณนะ ได้ลั่นกับเจาะเกราะ2นะครับ ยิงคนเกราะหนาๆเนี่ยแรงกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ กับอีก skin หนึ่งก็คือปืนฮิลครับ Treatment Sniper Sterling Future บวกระยะ 1 บวกเจาะเกราะ1ลบความเร็วเคลื่อนที่ 1 ไอ้ปืนฮิลเนี่ยบวกเจาะเกราะทำไมผมก็ยังงงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ฮิลให้เพื่อน คงไม่มีใครเอาไปยิงศัตรูเป็นปืนหลักแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้น skin นี้มันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับ สุ่มไปอย่างนั้นแหละ มาลุยกันเลยครับ เลือกของไม่ต้องการออก 2 ชิ้นกดยืนยันกดตกลงครั้งแรกเริ่มหมุนที่ 3 เพชรนะ ก็รัวยาวไปเหมือนเดิมครับ 66 77 ครับ แล้วก็ 88 99 111 อ่ะ ปืนอะไรมาก่อน Treatment Sniper ปืนฮิลนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือของรางวัล 2 ชิ้นสุดท้ายในตู้ ซึ่งดูแล้วเนี่ยผมว่ายังไงไอ้สเก็ต airboard เนี่ยมันออกก่อนแน่นอนนะครับ ไอ้ปืนกอซ่ายังไงก็ออกชิ้นสุดท้าย อ่ะ ไม่เชื่อมาดูกัน 222 เพชรนะครับ กดหมุนไปป๊าบ นั่น เป็นไง ทายอะไรไม่เคยจะผิดนะครับ กิจกรรมนี้ และก็จบด้วย 333 เพชร กับ skin ปืนกอซ่าฉลองครบรอบ 5 ปีกาลิน่าฟรีเกลือฮะ ในส่วนของ skin ปืนกอซ่าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามีลั่น 1 และก็เจาะเกราะ 2 แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีมากหรอก เพราะว่าถ้าดีจริงๆมันต้องบวกลั่น 2 แล้วก็ค่าสถานะอะไรอีกสักค่าหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีนะครับ ลั่น 2 มันจะมีแค่กระบอกเดียวที่เป็นระดับธรรมดาทั่วไป แต่ไอเจาะเกราะ 2 เนี่ยผมเคยเห็นมันมีออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะ เนี่ยกระบอกเนี้ยมันจะเป็นเจาะเกราะ 2 บวกแม่นยำ 1 ลบเคลื่อนที่นะ ก็ค่าสถานะคล้ายๆกับกระบอกใหม่เลยนะครับ ต่างกันแค่อันเก่าบวกแม่นยำ ส่วนอันใหม่บวกลั่น 1 นั่นเอง สรุปนะครับกิจกรรมนี้โดนไป 999 เพชรหรือประมาณ 300 บาทนะครับ แต่ก็แนะนำคุณผู้ชมว่าไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมเสียเงินรีวิวให้ดูเองนะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาดูรีวิวปืนกอซ่ากันในโหมดทั่วไปนะครับ ผมกดมาแบบ2 ต่อ 4 กับแจ็คกี้นะ เพราะว่าปืนเนี่ยหายากมาก มาแบบ 2 คนเนี่ยหาเจอไวกว่าได้เล่นไวกว่าแน่นอนนะครับ วิข้างหน้ามีคนลงด้วยนะเนี่ย เขาจะถึงบ้านก่อนผมหรือเปล่า อ้าว ยังอยู่บนฟ้ากันเลยเหรอวัยรุ่น เสร็จโจรสิครับ หาปืนเป๊ป เวกเตอร์ ซองยาว แก้ว เฮ้ย ไปไหนนะ มานี่ดิเสื้อม่วง เฮ้ย โดดเข้าบ้านเหรอ
Kill.
เห็นนะจะทำอะไรอ่ะง้างหมัดต่อยเหรอ โอ้ย เอา โอ้โหประมาทไปหน่อยคิดว่าตี้เดียว เจออีกตี้หนึ่งอาวุธครบมือซะงั้น โธ่จบกันตายก่อนวัยอันควรแจ็คกี้ฝากชุบด้วย ห้าวอย่างหงลงอย่างหมาอีกแล้วเราแม่ มาเอาใหม่ครับ เมื่อกี้ไม่นับนะมันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โดนแบบไม่ทันตั้งตัวล้อมหน้าล้อมหลังไม่เป็นไรครับเกิดใหม่ได้เสมอในโหมดทั่วไป เดี๋ยวนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยตายแล้วตายเลยนะฮะโหมดทั่วไปยุคแรกๆเฮ้ยข้างหน้า มีคนมาอีกแล้ว ขออนุญาตนะครับ แปะหัวไปหนึ่งปื๊บ
Quadra kill.
น้อนเนย ยิงกับใครอ่ะ ตีข้างล่างเหรอ ไม่เห็นตัวเหมือนกัน น่าจะหลังไอวอลนะ ปับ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 อุ้ย ยิงเจ็บนี่ว่าสองคนซะด้วย ถอยก่อนแล้วกันนะครับยาไม่มี อุ้ย thank you แจ็คกี้ มาร์กยาให้ได้ทันเวลาพอดี ผมรู้สึกว่าพีคเมืองมันคนเยอะแปลกๆนะเนี่ย มีคนอยู่ล่างบ้านนะ ล้มล้มล้ม
Dominating.
กามเทพ กามเทพแผงสอนนายไม่มีกอซ่าให้เราเล่นบ้างเลยเหรอเนี่ยวันนี้ผมต้องใส่ที่เรียก AirDrop มานะครับเพราะว่ากอซ่าเนี่ยมันต้องหาจาก AirDrop หรือไม่ก็ต้องรอซื้อที่ตู้ม่วงอ่ะซึ่งกว่าจะได้เล่นก็ช่วงท้ายเกมนะฮะ ใครยิงอีกอะ เอา เฟี้ยงอะไรของผมครับเนี่ย สวยแจ็คกี้ หมดไหม ไล่เก็บตามกล่องศพไปเรื่อยๆนะบางทีคนอื่นเขาอาจจะได้มาจาก AirDrop ไง เราก็ต้องมาคุยศพเฮ้ยแต่ว่า AirDrop ผมใช้ได้แล้วนี่ว่า อะโธ่มัวแต่มานั่งคุยขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเรียก AirDrop ก่อน1ลูก AirDrop นี่นอกจากจะเรียกกอซ่าได้แล้วก็ยังเรียกคนมาหาได้อีกด้วยนะ แสงมันขึ้นทีไรนี่คนวิ่งเข้ามาหาตลอด มาดูกันว่ากล่องนี้ของผมจะเป็นปืนอะไรนะครับ เอ้าแล้วทำไมเป็น100 นัดล่ะเนี่ย โอ้พออยากเล่นกอซ่าดันได้100 นัดเชื่อเหอะวันไหนถ้าผมจะเล่น100 นัดนะมันจะ drop ปืนกอซ่า มันชอบ drop สลับกับปืนที่เราจะเล่นและใครเขาชุบชีวิตด้านหน้าครับเนี่ยตาวิเศษเห็นนะ แสงเป็นเส้นเลยแอบเนียนมาชุบเพื่อนทันไหมครับเนี่ยวงจะเต็มอยู่แล้วรอแป๊บนึง อุ้ยไม่ทัน ชุบเพื่อนอ่ะน้อน เปิดโคโน่ด้วย ถือกระทะวิ่งไปไหนมานี่ เอาน้อน นั้น อุ้ยไม่นอนไม่นอนนะนอนยิงนะ ยิงเหรอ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  S S S รู้จักเปล่าพอพจน์สวรพินน่ะ ก่อนมาเล่น freefire เนี่ยเคยเป็นนักมวยมาก่อนนะรู้เปล่าสมัยอายุประมาณ2 ขวบ เกิดมาต่อยเลย S S S เฮ้ยแล้ว airdrop มาจากไหนอีกลูกอ่ะกล่องนี้มีปะเนี่ย มีคนยิงมาด้วย ปิดก่อนอุ้ยนี่ไงกอซ่าเจอแวว ในที่สุดก็ได้เล่น และใครมันวิ่งมาตรงนี้เดี๋ยวขอลองทักทายด้วยระเบิดสักลูก อ้าว แตกเฉย <laughs> อะไรของเขาครับเนี่ยเควียงมั่วโดนซะงั้นไอหมอนี่อาจจะเล็ง airdrop ของเราอยู่แน่ๆเห็นแสงหน่อยไม่ได้เลยนะนาย ตายอนาถให้ใครขับรถ ใคร <laughs> ขับรถหรอ เอ๊ airdrop กล่องนี้มันดูดวิญญาณหรือยังไง มีแต่คนตรงมาหาไอ้คู่นี้นี่ขับรถจี๊ปมาชาร์จเลยนะ กะจะเก็บให้ได้อะ เดือนนี้นะครับมียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น 53% แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง 46% เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ และนี่ก็คือ skin ใหม่ GROZA 5 ปีลั่น1เจาะเกราะ2นะครับเป็น skin ที่ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรเลยนะคือลั่น1เนี่ยดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมแต่เจาะเกราะ2เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อศัตรูใส่เกราะหนาๆมาสู้กับเรานะครับ เราจะสามารถยิงทะลุเกราะทะลุค่าพลังป้องกันของศัตรูได้นั่นเองฮะ มาได้เวลาลุยกันครับปืนพร้อมคนพร้อมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ อะไรนะแจ็คกี้มีคนอยู่ข้างหน้าหรอแจ็คกี้ส่งกระแสจิตมาบอกนี่ไง ล้มหนึ่ง ดอกละ37นะครับเฮ้ย เอ้า แตกเฉย เลือดไม่เต็มเหรอนาย โดนใครหลอยมาละยิงไปนัดเดียวร่วง ความแรงนี่นัดละ37เลยนะน้องๆ AK เลยนะครับเนี่ยแถมยังได้ลั่นหนึ่งมาอีกต่างหากเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแถวๆนี้ หรือเปล่านี่ ดารินโนหนึ่ง เกือบแล้วน้อน เกือบจะเนียนอยู่แล้วอีกนิดนึง จะวิ่งเข้าวงอยู่แล้ว เอาไปไหนแล้ววะ ถ้าอยู่นิ่งๆก็รอดแล้วแหละ แอบอยู่หลังหินเนียนมาก แต่ว่านอนดันโผล่ออกมา น่าจะเป็นตี้เดียวกับคนเมื่อกี้แน่เลย อาจจะออกมาช่วยเพื่อน โอ้แล้วดูวงเดี๋ยวคุณผู้ชม ตอนนี้วงจบพีคนะ แต่คนในแมปเนี่ยยังเหลือ 19 คน มันจะเยอะไปไหนเนี่ย จะบ้าตายรายวัน ผมว่าคนต้องกระจุกอยู่ขอบวงแน่เลยอะเพราะผมอยู่กลางวงยังไม่เจอใครเลยตอนนี้ เฮ้ย สับยิงล้มหนึ่ง ชุดเดียวร่วงอะเอาจริง ใครเคาะ ล้มสอง <laughs> ยังไม่ทันสับเลย ชุดเดียวร่วงเฉย เฮ้ย แรงจริงเว้ย skin นี้ สับยิง <laughs> ร่วงอีกแล้ว เจาะดีครับอุ๊ยขวาเอาหวอ ซ้ำเลยไม่ต้องดึง เจ็บจัดแต่บอกเลย 3 นัดครึ่งหลอด เจาะดีครับ รออะไร เจาะดีครับ อุ๊ย มาเป็นแก๊ง ไอวอลเหรอ ไอวอลกุชชี่แก๊งเหรอ แน่มียิงสู้ อุ๊ยแจ็คกี้เฮ้ยดูอดทนไว้ก่อนแจ็คกี้ อุ๊ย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  เป็นนี่ว่า ผมก็คิดว่ายิงฟรีที่ไหนได้เขารอสวนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดักขอบเนินข้างบนนะ ทำเลเราดีกว่า ยังไงเขาก็ต้องวิ่งขึ้นมา ข้างหน้า airdrop 2 ลูกเลยเว้ย นี่ มีคนเก็บ airdrop ซะด้วย แอบหลอยอ่ะ อุ้ย แม่ โคโน่ซะด้วย ขับรถต่อล่วงหนึ่ง ขับรถแต่ไม่ใส่มิชามา มีโอกาสร่วง 100% ฟางชอบโกโก้ โกโก้ใส่นมหรือเปล่า อร่อยเลยนะ เมื่อกี้ตรงนี้คนหนึ่ง ไปไหนนะ แมวชอบโกโก้ ไอ้แก๊งนี้มันแก๊งกินโกโก้นี่หว่า ตั้งชื่อเหมือนกันเลย อุ้ยมีซองชาร์จด้วย เอามานี่เลยน้อนเดี๋ยวพี่เล่นเอง ไม่ได้จับนานมากแล้วนะในโหมดทั่วไป รู้สึกเดี๋ยวนี้ GM เขาปรับใหม่แล้วนะครับ ตั้งแต่เล่นโหมดทั่วไปมาวัน2วันเนี่ย ไม่เจอบอทเลยนะ เจอแต่คน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เขาทำการปรับปรุง คนจะได้อยากกลับมาเล่นเยอะขึ้น อุ้ยกอซี ผมอะไรอย่างชอบเลยไอ้กล่องเลเวล3เนี่ย มีแต่ของดีๆ เฮ้ย ล้มหนึ่ง ไปไหนนอน อุ้ยนอนหมอบด้วย สายหมอบด้วย เอ้าแล้วเกาะสี่ผมไปไหนครับเนี่ย เกาะสี่หายอ๋อเวลาเก็บมันไม่เข้าตัวหรอ เฮ้ยมีเสียง ผู้สาว ผู้สาวผู้สาว คนเอ๋อ .exe ผู้สาวปีกนกแดง ปักธงโชว์ไปครึ่งทีไปกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งปีกนกแดงหลังจากมีมาขายนะครับ GM ขายของวนอยู่ไม่กี่ชุดของที่วัยรุ่น freefire เรียกร้องเนี่ยจะเอากลับมาขายใหม่ในราคาที่แพงกว่าเดิม ต้องร่วมใจกันไม่ซื้อนะครับของมันจะถูกลงเชื่อผมเอาละตอนนี้เหลือ4คนสุดท้ายแล้วนะ ในวงเนี่ยไม่มีที่ชุบด้วยผมว่ารอบนี้ไม่น่าจะมีใครเกิดซ้ำสองนะครับวิ่งหาเลยละกัน อุ๊ย สับยิง วิมีไอวอล สับยิง สับยิงล้มหนึ่ง สับยิงล้มสอง หลังไอวอล ตีสุดท้ายแล้วนะเนี่ย วิ่งไปไหนนอน แม่วิ่งเข้ารั้วไปแอบแต่ยังไงเขาก็ต้องวิ่งเข้าวงมาทางนี้นะวงมันบีบมาทางผม เกมนี้บอกเลยว่าดวงดีจัดจ้าด นั่งรอเฉยๆเลยอะเอาดิ ออกมาดีนอน แล้ววงบีบกลางทุ่งด้วยอะ ออกมาดีนอน ออกมาดีนอนล้มอีกหนึ่ง RK ใจสลาย ใจสลายเหรอ เป็นอะไรอะอกหักเหรอใจสลายอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลือ2คนแล้วนะ ซ้ายหนึ่ง ตรงรั้วขาวหนึ่ง อุ้ยแจ็คกี้ thank you M79 โยนมาให้อย่างนี้ ผมจะโชว์ยิงต้านลมที่ระยะ100 เมตร ลาก่อย เอา ไม่แตก มันต้องซ้ำอีกลูก โอ้ เอาคืนไปเลยแจ็คกี้ เอาซองชาร์จมาเหมือนเดิมละดีแล้ว ออกมามอบเลยนะ วงบีบแล้วนะน้อน ไม่ออกโดนวงกินนะ แตกนะน้อนล้มหนึ่ง แตกนะน้อนล้มสอง ผู้บ่าวชอบแมว แม่ late game นี่ยิงมันใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะเจอกับตี้ที่มีเกาะครบทุกคนเนี่ยยิงทะลุค่าพลังป้องกันกระจุยกระจายหมดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิน GROZA เจาะเกราะ2ลั่น1ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกินที่ใช้ดีนะครับแต่ถามว่าจำเป็นต้องเสียเงินสุ่มเสียเงินซื้อไหมส่วนตัวผมก็มองว่าไม่ค่อยจำเป็นนะฮะเก็บเงินไว้กินขนมดีกว่าเดี๋ยวยังไงมันก็มีสกินใหม่ออกมาเรื่อยๆอยู่ดีนะครับให้ผมเสียเงินรีวิวให้ดูคนเดียวนี้ก็คือพอแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ